มาใส่ทรายพี่น้องทางอำเภอมหาชนะชัยครับ โอ้น้ำยังบ่ได้ลงอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำก็ยังไหลอยู่ ทรายก็ไหลอยู่ครับ เออ จักแม่น้ำมูลน้ำซีแล้วบ่ฮู้คือกัน โอ้ยทางพี่ก็ยังท่วมอยู่ ได้การอยู่น้ำก็ได้ มีแต่บ่ได้เอาเบ็ดมาตกนำ แมคโครเพิ่นก็ตักให้มาตรฐานอยู่ดอกครับ บ่เกินครับบ่เกิน ใกล้เคียงอยู่ ทรายงามอยู่ครับพี่น้อง มาเด้อใครอยากได้ทรายก็อยู่ทาง อำเภอมหาครับ ไปแล้วครับ สั่งรถแล้วครับ